กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ผมนายจุฬานะครับจะมาทำคลิป เหมือนคล้ายๆเป็นตัวแทนคนที่กล้าแสดงออก คือผมจะพูด ถึงบุคคลที่ เข้าไปชมคลิปของบุคคลเหล่านั้นที่บางคลิปก็ฮาบางคลิปก็ไม่ฮา พอบุคคลเหล่านั้นดูก็ ไปแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ ประมาณว่าอยากดังเหรอถามว่าอยากดังไหมอยากกูอยาก บาง คนก็ว่าทำเพื่ออะไร ต้องการอะไรจากสังคม คือไม่ต้องการอะไรครับผมแค่ พวกผมต้องการแค่ว่าให้ คนดูดูแล้วเฮฮาถ้าบางคนดูแล้วเครียดก็ขออภัยด้วย บางที การที่เขากล้ามาทำคลิปให้ชม ในเชิงที่ว่าไม่ได้ หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยมันก็น่าจะสนับสนุน ไม่ใช่นี่มาแสดงความคิดเห็นว่า ทำเชี่ยอะไรเดี๋ยวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างของผมนะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับบอยวันทัศน์นะ ปกติผมก็ทำคลิปมา 6-7 คลิปแล้วคลิป บอยวันทัศน์นี่น่าจะเป็นคลิปที่6เดี๋ยวลองฟังครับ ช้างดู โล แสดงความคิดเห็นว่าไอ้ควายอยากให้คุณตันเห็นใจ และให้โทรศัพท์อดี ต่อไปคุณนาสุดานะครับ อยากได้เหมือนเขาไอ้สัตว์ คุณ DM อะไรนะ Channel ไม่ใช่ฮาครับมันดูก็สื่อแล้ว นี่อะไรเนี่ยมิสเตอร์ บาวสโตน เกาะกระแสทำเชี่ยอะไรหรืออยากได้ iPhone ไอ้ห่า ผมจะทำอะไรไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้หรอกครับ พอดีผมทำอะไรที่มากกว่ามานั่งถ่ายคลิปทุยโอ้โหไม่มีทุยด้วยข้างหน้า คือผมอยากจะบอกนิดนึงนะการที่ เราไปชมคลิปของใครก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จักเลยไม่ เคยเห็นหน้าเงี้ยเห็นหน้าแต่ในคลิปเนี้ยแต่เราไปแสดงความคิดเห็น ในเชิงที่ ไม่ให้กำลังใจเขา ในการจะ ทำคลิปต่อยอดออกไปให้มันดูตื่นตาน่าค้นหามากขึ้น แทนที่จะให้กำลังใจรู้ว่าเขาต้องการอะไรอยากดังอยาก ได้นู่นอยากได้นี่อยากให้สังคม ได้ดูคลิปที่ว่าเฮฮาแปลกตา คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะ เล่าประวัติของผมให้ฟังก่อนที่ผมจะมาเริ่มทำคลิปนะครับ ประวัติความเป็นมาผมนี่ตอนผมอายุ 12 นี่พ่อแม่ผมนี่แยกทางกัน ผมก็ไปอยู่กับป้า เพราะป้าเขาจะเลี้ยงดู คอยช่วยป้าเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ พอผมจบมัธยมปลาย ผมเรียนที่ลพบุรีครับ จบมัธยมปลายที่ลพบุรี จบ เทคนิคอุตสาหกรรม ปวส ครับ นี่นะครับใบ มีวุฒิจบปวส พ่อแม่ผม ก็แยกทางกันแม่ก็ใจดีครับยายกลก็ใจดีไม่ว่า จะทำอะไรก็ทำแต่ผม คือ ไม่ ดูดบุหรี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดื่มแต่สุรา นานๆทีดื่มตามเทศกาลนะครับ พอ เรียนจบปวสครับ ผมก็ไปสมัครเป็นทหาร ที่ลพบุรีเหมือนกันนะครับ เป็นทหารผลัดที่ 2 ครับ ปี 512 ผลัด 2 ก็ช่วงแรกๆก็ฝึกช่วงแรกก็ท้อครับเหนื่อย มันเหนื่อยนะ การเป็นทหารนี่ถือว่าเหนื่อยและลำบาก ช่วง 3 เดือนแรกฝึกทหารใหม่ก็เหนื่อยมาก โอ้โห ทั้งแดด ทั้งลม ทั้งฝน และ ช่วงนั้นจะมีโควต้า ให้ไปเรียนเป็นผู้ช่วยครูฝึก นะ คือถ้าจบมาก็เหมือนว่าเป็นผู้ช่วยครูฝึกคือฝึกทหารใหม่ มียศอะไรนะ จ่าตรีกองประจำการนะครับเขาจะเรียกว่าจ่าตรีกองประจำการ อันนี้ครับยศผม นี่ยศผมจ่าตรี จ่าอากาศ จะมีบ้างแต่ว่าเกียรติบัตรของผมนี่ผมจบจต รุ่นที่ 99 เกียรติบัตรอยู่บ้าน และที่น่าภูมิใจ ของรุ่นเลยคือ เพื่อนร่วมรุ่นผมมีประมาณ 150 กว่าคน ผมได้เกียรติบัตรในการยิงปืนครับ คือทำคะแนนหรือว่ายิงแม่นที่สุด ในรุ่นนั้น คืออันนี้ภูมิใจมาก เพราะว่า แข่งกับคน100 กว่าคนอะแล้วคือ ผมได้เนี่ยก็ภูมิใจนะ อันนี้ก็ภูมิใจในส่วนหนึ่งนะครับ พอไปเรียนต่อที่ดอนเมืองคือเรียนจ่าอากาศกองประจำการก็คือจะหนักกว่าเรียน หรือการฝึกของพลทหารเพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มระดับอัปเกรดมาอีก ฝึกการใช้อาวุธ การใช้ระเบิด เครื่องยิง ลูกระเบิด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีพื้นฐานอยู่ก็นั่น พอจบออกพอฝึกเสร็จก็กลับมาฝึกทหารใหม่รุ่นน้อง รอฝึกอยู่ประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ปลดออกมาก็ ทำงานที่ คือได้งานที่กรุงเทพครับเป็น call center อยู่ประมาณ2ปี แล้วก็ช่วงนั้นญาติพี่น้องยังเรียนอยู่พอญาติพี่น้องเรียนจบก็ย้ายไปดูแลญาติพี่น้องเพราะว่าญาติพี่น้องเรียนจบก็ทำงานนะครับก็เป็นห่วงเพราะเป็นผู้หญิง เราก็เป็นห่วงก็ไปคอยเพราะว่าแถวนั้นมันพวก เป็นแหล่งอุตสาหกรรมพวกมิจฉาชีพเงี้ยมันเยอะแล้วเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับต้องไปคอยดูแล เพราะว่ามันมีเหตุ วิ่งราวชิงทรัพย์บ่อยนะครับ และ พอทำงานได้ปี2ปีเพื่อนผมที่มัน อัปเดตข้อมูลที่ว่ามันเล่นอินเทอร์เน็ตเงี้ยมันก็ ดูพวก YouTube Facebook อย่างเงี้ยมันก็เริ่มมาแนะนำผมเฮ้ย ทำไมไม่ลองทำแบบนี้เพราะมันรู้ว่าผมเป็นคนกล้าแสดงออกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเพราะว่าเพื่อนมันจะรู้ดี ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยจะสนใจเพราะว่าทำงานนะครับพ่อแม่พอเริ่ม ไปดูเฮ้ยคลิปดีว่ะ เราก็ทำบ้างเลียนแบบบ้างคือต่อยอด เอาไปอีกให้ดูเฮ้ย เฮ้ยเต้นแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ดีแบบนี้ก็ฮาไปอีกแบบหนึ่ง ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆทำมามีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างผมก็ไม่ค่อยซีเรียส คือบุคคลที่ผมกล่าวถึงนะครับคือผมอยากจะเจออยากจะคุยด้วยนะครับคือตั้งอาชีวะแล้วก็คุณอ้ำเนโกะ แล้วก็ พี่บอยพระรามสองนะครับคือผมอยาก จะคุยอยากจะถามว่าการกระทำของพี่ๆอ่ะคือ มันทำแล้วได้อะไร อย่างผมเนี่ยผมไปเป็นทหารเพื่ออะไร สมัครไปเพื่ออะไร ผมแค่ต้องการว่าคือสิ่งที่พี่ทำอ่ะมันดียังไง มันถูกต้องไหม มันใช่เหรอ จะได้เอาไปบอกลูกบอกหลานได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันลำบาก มีใครบ้างอยากลำบากใช่ไหมครับ คือถ้าสิ่งที่พวกพี่ๆทำ มันทำได้ ไม่ผิดกฎหมายไม่มีใครว่า ทำแล้วได้ดีผมก็อยากให้ลูกให้หลานผมทำเหมือนกัน คือไม่อยากให้หลานมาลำบากเหมือนผม การเป็นทหารนี่คือเหนื่อยนะครับ โดนกดดันหลายอย่าง มันบางทีผมดูแล้วผมบอก คือถ้าให้ผม ไปสละชีพเพื่อชาติไปรบ เพื่อปกป้องคนพวกนี้เหรอผมจะปกป้องคนพวกนี้เพื่ออะไร